Ich mag live Video 10 Minuten นะเนี่ย nur Rücken. So, ich komme gleich wieder. Ja. สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้จากครูโรสนะคะ ที่เมือง Hamburg ประเทศเยอรมนีค่ะ ครูอยากบอกว่าลูกค้ารายนี้นะคะ มาด้วยปัญหาแขนนะคะสะบักแล้วก็แขนยกไม่ขึ้น ดังนั้นครูตรวจร่างกายแล้วก็เข้าอินฟราเรดซาวน่าแล้ว แล้วก็ลูกค้าหลังจากที่ใช้ Warmkissen แล้วก็ใช้ Warmkissen แล้วก็ใช้ vacuum แล้วลูกค้าดีขึ้น ดังนั้นครูก็เลยขอลูกค้าว่า เนื่องจากว่าขอลูกค้าถ่ายวิดีโอ 10 นาทีนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วแชร์บอกเพื่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากค่ะ เอาไปใช้ในการดูแลบำบัดลูกค้าที่มีปัญหา มากๆอย่างนี้ได้นะคะ ไอพี่เชนวามเนี่ยนะเนี่ย ครูจะบอกนะคะ Warmkissen เนี่ยอย่าลืมนะคะใช้ให้ใช้แพ็คคู่ค่ะ จะดีมากๆ ดังนั้นครูช่วงนี้ครูก็จะวางไว้ที่สะโพกลูกค้าก่อนนะคะ ก่อนที่ครูจะนวดเนื่องจากว่าร้อนมาก ดังนั้นเนื่องจากว่าสวัสดีค่ะ ครูไม่เห็นข้อความนะคะ ดังนั้นพี่น้องที่รักคะแชร์บอกเพื่อนได้เลยค่ะ ลูกค้าของครูวันนี้นวด 90 นาที แล้วครูจะบอกนะคะว่า ลูกค้าเคสนี้มีปัญหาที่สะบักนะคะ แล้วทั้งสองข้างบาดเจ็บมาก ดังนั้นสิ่งที่ครูจะบอกพวกเราว่าเวลาที่เราก่อนจะนวด เราจะต้องตรวจร่างกายลูกค้าก่อน แล้วก็ ให้การดูแลโดยการใช้ warm therapy ก่อน ตอนแรกตรวจดูนะคะ ช่วงที่เราตรวจดูเนี่ย Warmkissen เรามาแล้วนะคะ เราจับดูว่าตรงไหนตึงนะคะ แล้ว vacuum นะคะ แชร์บอกเพื่อนได้เลย vacuum ใช้ขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ อันใหญ่เนี่ยจะนุ่มนะคะ ไม่ค่อยแข็ง แต่อันเล็กเนี่ยค่ะ ให้เราดูแล้วก็ให้เราทำบริเวณรอบสะบักนะคะ ตรงนี้ค่ะ อันเส้นอันที่1นะคะ รอบขอบสะบัก 2นะคะ 3นะ 4นะคะ 5แล้วอันใหญ่ล่ะ ดังนั้นอันใหญ่เนี่ยให้ใช้ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เป็นแผ่น ตรงที่เป็นแผ่นของบริเวณสะบักนะคะ อันใหญ่กดไว้ แล้วอันนี้ล่ะ อันรองก็ใช้บริเวณด้านข้างนะคะ เวลาทำให้ทำทีละข้างนะคะ ให้ทำทีละข้างด้านนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นดังนั้นเหลือ2อันเล็กก็เอาเก็บไว้ก่อน เพราะฉะนั้นด้านนี้ ครูจะบอกว่าด้านนี้นะคะให้เราทำไว้อย่างเงี้ยสักประมาณ 3-5 นาที นะคะจะช่วยลูกค้าดีมากๆค่ะแล้ว Warmkissen ล่ะ Warmkissen เราก็ใช้นะคะ1ละตรงนี้ลูกค้าปวดมากนะคะ นะ ให้ใช้ด้านนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง นะคะให้ใช้ด้านนี้ ลูกค้าครูส่วนใหญ่เนี่ยมาด้วยอาการแก้อาการทั้งนั้นนะคะดังนั้นวิธีการบอกลูกค้าเนี่ยให้ระวังแบบนี้มองเห็นไหมคะ พี่น้องคะครูไม่เห็นข้อความนะ ดังนั้นครูอยากบอกว่าลูกค้าครูใจดีมากแล้วก็กว่าเขาจะขอ Termin ครูได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆดังนั้นเนี่ยค่ะครูวางอย่างนี้นะคะลักษณะการวาง เนี่ยค่ะ อันที่หนึ่งนะคะประคบตรงนี้เสร็จการที่เราใช้ warm therapy ช่วยเนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าสบายตัวแล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บมากนะคะอันที่สองเนี่ยจำไว้นะครูชอบสีน้ำเงิน Warmkissen เนี่ยใครอยากได้สั่งได้ที่มาดามจันนะคะ4อันนะคะสั่งเอาที4อันนะคะใช้ได้ดีมากเนี่ยค่ะดังนั้นอันนี้นะคะครูจะบอกว่า tut weh oder sehr heiß wenn sehr heiß sag Bescheid so heiß โอเคถ้าลูกค้าบอกว่าร้อนนะคะก็เลื่อนให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็เลื่อนได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ดูตามความเหมาะสม โอเคนะคะดังนั้นค่อยๆดูนะคะแล้วก็แชร์แบ่งปันเพื่อนได้ค่ะอันนี้เป็นการนวดที่ช่วยให้ลูกค้าแก้บรรเทาอาการได้มากทีเดียว จำไว้นะคะว่าการใช้ Warmkissen เนี่ยจะต้องดูลูกค้าด้วยค่ะว่าถ้าลูกค้า ร้อนเราต้องเอาออกนะคะต้องในระดับที่ปานกลางและพอดี Einatmen und ausatmen langsam ja อันนี้เป็นขั้นตอนเช็คฝั่งนี้ยังเก็บไว้เหมือนเดิมอยู่นะคะ แล้วหลังจากที่เราใช้ด้านนี้เสร็จนะคะ ให้เราทำด้านนี้ต่อด้วย เนี่ย แล้วเวลาที่เราใช้นะคะ ครูจะบอกว่าเวลาที่เราใช้ให้เราใช้ น้ำมันอุ่นนะคะน้ำมันอุ่นควรจะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะ แปลกจังไม่เห็นข้อความเลยค่ะ อ๋อเห็นแล้วข้อความสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะจันทาสวัสดีค่ะทุกคนนะโอเค ดังนั้นเวลาใช้เนี่ยต้องใช้น้ำมันอุ่น แล้วใครที่ขาย Warmkissen นะครูจะบอกว่าอย่าลืมสอนลูกค้าวิธีการใช้ด้วยนะคะ เนี่ย Einatmen und ausatmen ja ค่ะ นะคะ ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ครูตั้งกล้องคนเดียวนะคะ วิธีการตรงนี้นะคะซึ่งแต่ละท่านทำเนี่ยไม่มีใครผิดแต่ไม่มีใครถูกหรอกนะคะเพียงแต่ว่าวิธีการอันไหนที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความสบายตัวมากที่สุดนะคะ เพราะถ้าลูกค้าสบายตัวแล้วลูกค้ารีแลกซ์เนี่ยจะทำให้การนวดนั้นน่ะมีประสิทธิผลมากที่สุดนะคะ เนี่ย ดังนั้น ฝั่งนี้นะคะเนื่องจากว่าเราทำแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาออกนะคะเราก็มาฝั่งนี้ต่อ ด้านข้างทำทีละข้างนะคะ ให้กดก่อนแล้วก็กดนะคะกล้ามเนื้อตรงนี้ จะช่วยได้เยอะทีเดียวค่ะลูกค้าจะรู้สึกสบายขึ้นไวนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาอธิบายว่าทำไมต้องใช้วัคคูอัมช่วยเพราะว่าการใช้วัคคูอัมเนี่ยจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ย ลดอาการบาดเจ็บได้เยอะทีเดียวค่ะแต่เป็นรอยอย่างเงี้ยไม่นานนะคะเดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่นะคะ โอเคฝั่งนี้โอเคนะคะ แล้วเวลาเราบอกลูกค้านะคะเราพยายามใช้มือเรานะคะแนบลงไป Wenn dir sehr tut weh, sag Bescheid นะ โอเค einatmen und aus ja. พี่น้องมองเห็นไหมคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูต้องตั้งกล้องใหม่ แป๊บหนึ่งนะคะ จะเสือคอแข็ง โอเคนะคะพอได้เห็นแล้ว แล้ววิธีการนวดนะคะครูจะบอกว่าตอนเริ่มแรกเนี่ยให้เราใช้ยาหม่องนวดก่อนแล้วตามด้วยน้ำมันอุ่นนะคะ จะช่วยให้ลูกค้าจะรู้สึกสบายตัวมากยิ่งขึ้น แล้วบริเวณที่เป็นรอยสีแดงนะคะบริเวณที่ห่อเลือดเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพียงแต่ต้องอธิบายและบอกลูกค้า การทำอย่างนี้นะคะโดยใช้วัคคูอัมเนี่ยก็ต้องสอบถามลูกค้าด้วยว่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคเลือดหลอดเลือดนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องหลอดเลือดเนี่ยเราไม่ใช้เลยนะคะเพราะว่าหนึ่งละทำให้เลือดของเราเนี่ย เกิดการแทนที่จะได้เกิดประโยชน์ที่ดีที่สุดกลับเกิดโทษได้นะคะดังนั้นเวลาเราทำเนี่ยเราต้องใช้ความละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ซักประวัติให้ดีค่ะ เรื่องของการใช้ฟรากโบกันนะนั่น ลูกค้าแขนเนี่ยกลางกลาง90แทบไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นตอนนี้เริ่มได้แล้วก็ลูกค้ายินยอมนะคะ พอเริ่มได้ไอพี่ชนิดยากู ตอนนี้90องศาได้แล้วนะคะตอนนี้ได้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ นะคะ แชร์แบ่งปันเพื่อนได้นะ เป็นทานนะคะ เป็นบุญให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ แบบนี้จะช่วยให้ลูกค้าเกิดความศรัทธา Tut weh einatmen und aufatmen เนี่ยตอนนี้ได้ 90 แล้วนะคะ โอเค last time good เนี่ย เดี๋ยว durch โอ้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  ja โอเค gut นะ ลูกค้าครูเนี่ยน่ารักมากเลย Ich bin glücklich sehr, dass dir, obwohl dir liegen auf dem Bauch, dir benutzen die Maß, ne? <laughs> OP Maß, ne?
Mhm.
Das ist sehr gut. Danke schön, ja. Sehr richtig gut. <laughs> Weil manchmal Kunden sagen, <laughs> ich möchte nicht, ich sage nein, bitte benutzen, ja. <laughs>
Ich kenne die Paragraphen.
Ja. <laughs> ลูกค้าครูน่ารักมากเลย Ja. Ich zeige so viel Thai-Massagerin, Thai-Massage ganze im Welt. Deine Körper, wie kann mir unsere Thai-Massage Hilfe? Ne? Das ist, weil von dir sofort das gesehen, dass dir kann mir entspannen und deine Arm kann mir
Mhm.
ja besser, ja, das ist richtig. Ja. Tut weh. Ich weiß, dass dir tut weh, aber müssen wir.
Mhm.
Na, sag deine Frau, wo ist Rot? Hier, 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 hier. Nicht von mir, ne, von <laughs> Vakuum.
Mhm. Mhm. Ja, wie könnte.
ต้องอธิบายยะ ich sagนะ muss sag Kunden immerนะ sag deine Frau, sag deine Familieนะ Rose mag mit Vakuumนะ
Mhm.
nicht von mein Kursนะ โอ้
Das hat sie nicht gedacht.
<laughs> Ja, das ist ต้องอธิบายนะคะพี่น้องเนี่ยเห็นไหม ครูจะสนุกสนานกับลูกค้าอันเนี้ยใช้อันใหญ่นะจะช่วยได้ดีทีเดียวค่ะ This is sehr angenehm this นะ Ja, deswegen <laughs> die Thai Massage, die richtig Thai Massage so gut hilft deswegen, ja.
Mhm.
Gut, danke dich sehr die ja tut weh นะจะสบายมากๆเพื่อนๆน้องๆพี่ๆน้องๆที่รักคะ พวกเราอ่ะจะพูดไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ลองทำเองถ้าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันช่วยให้ลูกค้าเกิดประโยชน์ดียังไงกับลูกค้า ดังนั้นถ้าพี่น้องทุกท่านเนี่ยอยากรู้ต้องให้พนักงานทำให้ดูแล้วต้องให้พนักงานเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องของกล้ามเนื้อ anatomy physiology แล้วก็กล้ามเนื้อมัดต่างๆเพราะเวลาเราทำผิดเนี่ยลูกค้าก็จะไม่สบายตัวเร็วแต่ถ้าเราทำถูกเนี่ยลูกค้าจะบอกว่าเฮ้ยหายละเฮ้ยดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราอ่ะหมอนวดไทยจะต้องให้ลูกค้าเห็นรู้ด้วยว่าเนี่ยเราทำอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์กับเธอนะไม่ใช่สักแต่ว่านวดอย่างเดียวนะคะ เราต้องรู้จักการปรับใช้ adapt เรื่องของการใช้การทำงานกลยุทธ์กลวิธีค่ะ จำไว้นะคะเวลาใช้ต้องใช้ชนิดแข็งด้วยแล้วก็ใช้ชนิดนุ่มด้วยจะช่วยได้เยอะทีเดียวและตรงไหนที่ได้เยอะอีกมากๆนะคะครูจะบอกว่า So viele Menschen haben auch immer hier Problem deswegen เนี่ยพี่น้องอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆเรานะหมอนวดไทยทั่วโลกจะได้เก่งเราก็จะได้รู้จักช่วยลูกค้าได้อย่างน้อยๆทำให้ได้เหมือนครูโรสหรือว่าดีมากกว่าครูโรสเนี่ยครูจะดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้ลูกค้าได้ตระหนักว่านวดไทยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆพี่น้องคะ เนี่ย หลังจากที่เรานวดไทยเสร็จแล้วกดจุดเสร็จแล้วนะเราถึงต้องมาทำอย่างนี้นะคะไม่ใช่อยู่ๆมาทำเลยเราต้องเตรียมลูกค้าก่อนนะคะโดยการที่เรากดจุดยืดเส้นให้เรียบร้อยแล้วเราถึงค่อยทำนะคะ ลองทำดูนะคะครูจะบอกว่าถ้าใครสนใจก็สั่งได้กับมาดามจันของเราได้หรือก็กับหมอนวดของเราได้ตั้งหลายๆท่านนะคะลองดูนะคะว่าแต่ละท่านเนี่ย สามารถที่จะช่วยเหลือคุณนะคะโดยการส่งของสั่งสิ่งของต่างๆในการทำงานนะคะ สามารถปรับราคาค่านวดของคุณได้แล้วก็ลูกค้าเนี่ยผลสัมฤทธิ์ก็คือลูกค้าเห็นผลมาใช้บริการแล้วมาใช้บริการอีกไม่ใช่ร้านนวดที่ไม่มีความรู้ไม่ใช่ว่าเป็นส่วนหนึ่งคือให้เขารู้ว่าเขาต้องมาหาเราเมื่อเขาไม่สบายนะคะ โอเค ดังนั้นนี่เป็นเพียงตัวอย่างเริ่มต้นที่ครูเอามาแนะนำให้พวกเราทำแล้วก็ ยังไงก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆเราด้วยจะได้ปรับใช้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมไปดูเรื่องของ Anatomy Physiology แล้วใครที่ขายหมอนอุ่นอยู่นะคะสามารถนะคะเอามาแปะไว้ข้างล่างนี้ได้ค่ะใครที่อยู่อเมริกาก็แปะได้ใครที่อยู่ต่างประเทศต่างๆนะคะพี่ๆน้องๆแปะได้เลยค่ะ นะคะขอบคุณมากค่ะทุกท่านแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆเราด้วยสวัสดีค่ะ